อืม โอ้โห
มะขามใต้ต้นมะขามพอดี
อืมต้มมะขามใต้ต้นมะขามครับต้มมะขาม ไปต้มส้มมะขาม ต้มปลาใส่มะขามอยู่ใต้ต้นขามภัตตาคารกับภัตตาคารข้างคลองครับพี่น้อง ไหนพี่วัดแซ่บปะ มันสิได้มันปะแซ่บเลยมั้ย เช้าเมื่อกินข้าวกันบ่ ไว้นี่ปลาเขากัน ได้พอสมควรอยู่พี่น้อง อันนี้ หมายที่สามครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ปึงบ่ปังครับพี่น้องน้ำไหล น้ำไหลแห้ง เอาลง YouTube ไปประมาณเดือนหรือสองเดือนนี่พี่น้องเอ้ย ปลาหมดคนมาลงหลายครับ ลงไข่บ่เท่าไหร่ครับ ลงอ้วนนี่ที่ ปลาหมดเลยครับพี่น้อง
อยู่ในรถพี่หมดเลย
ไปเรากินเรากินข้าวก่อนเบิร์ดปะ
เฮียง
พักก่อน
บริษัทปลาใหญ่อยู่นี่
หิวหิวหิว
ไปไปกินข้าวก่อนปะ
ไอ้นั่นบนหิวหิวหิวอยู่นั่นแหละ
เอาห้อนหอยบ่ ทีมงานเก็บหอยไปน้ำพี่น้องเอ้ย
หมดเลยในถุง
เห็นแล้วกินกินข้าวพี่น้องเย็นนี่แหละแซ่บๆนะ
คุณได้ดังให้คนหาได้ดังให้
เอาดังไฟที่มางานหน่อยก่อไฟ
หาฟืนดังไฟกันพี่น้อง
มื่อนี้เพิ่นเฮ็ดลาบปลาสู่กินเอ้าเอาเอามาไม่หน่อยบ่บ่เอามาไงเหรอ
อืมวันเดี๋ยวฟืนไปดัง
ทีมงานกำลังพักผ่อนกันอยู่ ไปแล้วสองยกพี่น้อง ไปกินข้าวกันบัดนี้
อย่าใจเย็นเบิร์ดโอ้ยไม่ต้องถึงขนาดนั้น
เฮ็ดแล้วกินกิน วัดไก่ แผนงเฮ็ดกับข้าวครับกุ๊กมื้อนี้ เพิ่นหิวข้าวแล้วมื้อนี้เพิ่นว่า ลาบปลาสู่กินว่าซั่นต้มหัวต้มกระดูกเนาะ ต้มกระดูกปลาตะเพียน หัวปลาตะเพียนพี่น้อง
คัดซี่
เออ พยาบาลกำลังชำแหละปลาอยู่ กำลังคั่วปลาอยู่ ภัตตาคารกับภัตตาคารข้างคลองครับพี่น้อง อืมมื้อนี้เฮามากินข้าวภัตตาคารข้างคลองมาซะ
ในก่อไฟพี่น้องกำลังก่อไฟเฮ็ดเรากินครับ เอาก้อนก้อนหินก็มีสองก้อนครับก้อนหินก็มีสองก้อน ฮะ อืมเอาก้อนหินมาแล้วบัดนี้ อ่า สามก้อนเสาแล้วบัดนี้ ทีมงานก่อไฟครับเฮ็ดเรากิน
เป็นไงพ่อใหญ่มื้อนี้
ขอท่าขอท่า
อืมเขาท่าอยู่อ่ะ เพิ่นกำลังลาบปลามื้อนี้เสียงอาจจะดังนิดหน่อยนะพี่น้องสูบน้ำใส่น้ำมื้อนี้น้ากุ้ง อันเพิ่นสูบน้ำใส่น้ากุ้งพี่น้อง เสียงก็เลยดังหน่อย
มะขามใต้ต้นมะขามพอดี
อืมต้มมะขามใต้ต้นมะขามครับต้มมะขาม ไปต้มส้มมะขาม ต้มปลาใส่มะขามอยู่ใต้ต้นขาม เนี่ย
เอาถ้วยมาเทกเบิด
เอาเทเลยเทเลย
บูหมดบ่
หมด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 ดำเลย
หมด เออดำถ้วยเดียวเลยนั่น
ดำเลยเออมื้อนี้เขาเอาถ้วยมาใส่หน่อยครับพี่น้อง
นี่ถ้วยแก้ว มา
แล้วใส่เขาหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ
มันคนบ่ได้มันคนบ่ได้ เบิด
เอา
กูข้าวไหมเบิด
อืมข้าวแล้วข้าวอีกแล้ว
ห้านี่
อืม โอ้โห
ในนารถเพียงไอ้คนน่ะ
ยกเลยบ่ได้อืม
เงินไปท่านนั่นน่ะ
สิบ่เผ็ดบ่พ่อใหญ่
บ่
เอาบ่เผ็ดก็ดำพริกใส่เฮาบัด
สด
เอ้ยเอาห้องไห้เลยเนาะเอาแก้ข้าวอันนี้
ข้าวเดียว
อืมข้าวเดียว
โอ้ย จะโดนแล้วบ่มา
ก็ได้เนาะ
อืม เอาคัก
อืม
บืด
เอาต่อ เอามันครบสุรสสุรสให้เกลือนี่เกลือ
เสือสุดเลย
เออเอามือ
เลย เอ้ย
บาดนี่เอา เอาไปแซ่บไปครั้งนึงพุ่น
แอบแล้วที่นี่
อืม บุ้ย
เอาจานมาสองจานครับ
บอกกันครับพี่น้อง ผมหมด
ติดวันนี้แหละ
อืมจะลองกินดิบวันนี้แหละ ขัวกันพี่น้องขัวกัน เอาวัวกินดิบนะเนาะ แต่ว่าก็เป็นแซ่บอยู่ดิ
เกลือกระไล่ไปที่นี่เบิด
อืม โอ้ย
คนดูในคลิปก็
มื่อนี้บ่ได้เอาเสื้อเอาสาดมาใส่แต่สุกอ่ะใส่
ถุงในไทยมีอีกป่ะไทย
นี่เนาะ
ถุงไม่ใช่นี่แหละ
อืมมาพี่น้องมา ก้อยปลา
ขาตะไคร้กับบ่มีเลยเนี่ย
ก้อยปลาลาบปลา
ถุงมาไทยเออ
มึงเลย
อืมแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเนาะ โอ้ย
เอาไป
รสเด็ดดีป่ะ
เอาแก้วมาใส่ด้วยเฮีย ฮะ
วันนี้อาจจะบ่สำเร็จปานใดเนาะ นะคือไม้เฮากินข้าวปลาซื่อหรอก
อืมแน่นอยู่
ปลายังบ่เบิดอยู่ของเก่าน่ะ
อืม <laughs> ในตู้เย็นเต็มอยู่เลย ไหนพี่เบิร์ดแซ่บป่ะ ยังสีเล่นป่ะแซ่บเลยป่ะ
มันมีผักเนาะ
เออ
อืม
ไปแม่เบิด
อันนี้รู้มั้ย
พูดอยู่ดอกแค่พุ่นแม่เบิดยัง ทักดอกแค่อยู่รถแม่เบิด สีไปเอาดอกแค่มาสิ ดอกแค่
นี่เบิดเขาต้นมา
อืม
อืม
ดีเลย
อืมหนังดอกแคบอ่ะ
โอเคเอาไปนะ
เมื่อเอามาให้พี่จีพี่จีไว้ห้องเกียนจน
เก่งเดือมบ่ยัง
ระดับพอดี
เมื่อนั้นไปเก่งเอามาให้อีกบ่เนี่ย
ตัวใหม่เนาะ
ตัวใหม่ไปเนาะตัวเก่ามันเปื่อยแล้วเนาะ
อืม เมื่อนั้นผักไล่เนาะเมื่อนั้นเนาะ
กินผัก
อืม
ผักชม
ไปในหมอเขา เบิดไปบ่หมอกันนะเบิด ครัวหมอ
จานใส่ลาบเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ไปเอาใส่ไปหมอมา
นู่นลูกพี่นู่น
เหงื่อออก เหงื่อออก เดือด
ก็ดูแดงขนาดนี้ไม่เอาเหงือมาออกไง
น้ำหมดฮะ ทั้งนี้หมดน้ำทั้งนั้น
น้ำมีแต่ไข่ไหม
จับจับจับ
อ่ะหนีไปไหนอะ
ปลา
ไม่ไหวแล้ว
ไข่เนาะ
ทีมงานกะ
เอาโทรศัพท์ไปดู
ทยอยทยอยอิ่มแล้วครับพี่น้อง
ไอ้
กินเขาก็ลาบปลามื้อนี้ครับ
นั่นน่ะ
ลาบปลาตะเพียนเนาะ
โทรศัพท์ผมว่าหนัก
ต้มหัวปลาตะเพียนมื้อนี้ มื้อนี้ ทีมงานบ่ได้เอาสาดมาครับพี่น้องนั่งกินกับพื้นเลย เสร็จแล้วทีมงานก็สิได้ลงหาปลาต่อละพี่น้อง
รสของหวาน
ไม้นี่กินเขาเนาะครับพี่น้องไม้นี่กินเขาปลา
ตามสูตร นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างสีเอาลงน้ำไปเลย
จบไปแค่นี้ครับพี่น้องไม้นี่เนาะเขาก็สิได้ลงพักผ่อนนิดนึงครับก็จะได้ลงหาปลาต่อครับ
เอาไม่ใช่เอาไปล้างไปในน้ำเลย
ไม้นี่สวัสดีครับ